สวัสดีครับผมมาพบกับ O jO ชาแนล กันเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมมาทำเมนูบ้านๆอาหารที่แสนอร่อยที่สำคัญทำง่าย ขั้นตอนการทำไม่ยุ่งยากทำตามผมได้ง่ายๆนะครับผมรับรองอร่อยแน่นอนครับผมนั่นคือเมนู ผัดพริกแกงหมูสามชั้นใส่ผักบุ้งนะครับเมนูอาหารไทยๆนะ ที่คนเห็นหน้าตาก็จะร้องอ๋อ นี่แหละสุดยอดของความอร่อยนะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมวิธีการทำกันเลยครับ ครับผมมาชมส่วนประกอบของ ผัดพริกแกงหมูสามชั้นใส่ผักบุ้งกันครับประกอบด้วยนี่ครับผมพริกแกงหยาบนะครับผมหมูสามชั้นใบมะกรูดและก็พระเอกของเราคือผักบุ้งไทยครับผม ส่วนประกอบก็มีแค่นี้ครับส่วนเครื่องปรุงเราจะไปปรุงที่ระหว่างผัดนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับผม ครับผมอันดับแรกนี่เทน้ำมันลงไปก่อนครับผม เทลงไปเล็กน้อยนะครับผม เราจะรวนหมูสามชั้นก่อนนะครับจากนั้นก็ใส่หมูสามชั้นลงไปนะครับผม ใส่ใบมะกรูดพร้อมกันเลยนะครับ เพราะว่าเราจะรวนหมูสามชั้นก่อนเพื่อที่ว่า จะได้ สุกง่ายๆแล้วก็มีกลิ่นหอมนะทุกคน มันเป็นการลัดขั้นตอนนะครับเรารวนหมูก่อนหรือว่าบางคนก็จะผัดพริกแกงก่อนก็ได้นะครับผมแต่ว่า ผมจะรวนหมูลงก่อนนะทุกคนให้สุกก่อนนะ เพราะว่า มันจะได้ เพื่อความรวดเร็วนะครับผม จากนั้นเราก็ตักหมูขึ้นเสร็จเราก็ใส่พริกแกงลงไปเลยนะครับผม ผัดพริกแกงให้หอมเลยนะครับทุกคน มันก็จะไหม้ก้นนิดนึงนะทุกคน จากนั้นก็ใส่หมูที่เรารวนไว้ลงไปครับผม ผัดเลยครับผม ผัดให้หอมเลยนะทุกคน จากนั้นมาปรุงรสกันเลยครับผม ใส่ผงชูรสลงไปครับผม จะประมาณเอานะครับผม ตามด้วยน้ำตาลเลยครับผม นิดนึง นี่ครับผม ซอสหอยนางรมครับผมเนี่ย แล้วก็น้ำปลานะครับผมน้ำปลาก็อย่าใส่เยอะนะเพราะว่าพริกแกงเขา ค่อนข้างจะมีรสชาติเค็มนะครับผม จากนั้นก็ คนนะครับผม ไฟก็อ่อนๆหน่อยนะครับ อย่าไฟแรงนะเพราะเดี๋ยวเขาไหม้ทุกคนมันก็จะขมนะ เราจะปรุงรสชาติก่อนครับผม ครับผม จากนั้นก็นี่เลยครับพอปรุงเสร็จแล้วนะทุกคน ใส่ช็อตเด็ดเลยครับผักบุ้งทุกคน อืมครับผม ตามหลักแล้วกระทะต้องใบใหญ่กว่านี้ครับแต่ถ้าอยากให้ คนง่ายกว่านี้ต้องใบใหญ่มากแต่ถ้าเกิดเรา ที่บ้านเรามีใบเล็กเราก็ใช้ใบเล็กนะครับผม เพื่อที่ว่าจะได้ประหยัดเงินนะไม่ต้องไปซื้อใบใหม่นะครับแต่ของผมเนี่ยค่อนข้างเล็กมากเลยทุกคน ผัดอะไรก็จะค่อนข้างจะยากนะเพราะว่าเปรียบเทียบกับปริมาณอาหารนะคือแบบว่า จานยักษ์เลยครับทุกคนก็เลยทำให้คนยากไปหน่อยนะ อย่างว่านะครับชีวิตใช้ชีวิตในหอพักในอพาร์ตเมนต์เนาะจะใช้อะไรใหญ่ก็ค่อนข้างจะเป็นอะไรเกะกะ ห้องเนาะ ถ้าอยู่บ้านนะครับผมก็ จะมีพื้นที่ใช้สอยเยอะกว่านี้ก็จะสะดวกมากเลยครับผม อยู่ในหอแล้วก็ เล็กได้ก็เล็กครับอะไรหม้อไห กระมังหม้อ ใบเล็กก็ต้องใช้ไปครับผม เพื่อที่ว่าประหยัดพื้นที่ใช้สอยนะทุกคนเนี่ย แต่ยังไงก็ออกมาน่ากินนะครับผมดู สีสันน่ากินมากเลยทุกคน ครับผมแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับทุกคนเนี่ย ผัดพริกแกงหมูสามชั้นใส่ผักบุ้งของเราครับผม ทำโดย O jO ชาแนล ทุกคนนี่แค่นี้ก็น่าทานครับเดี๋ยวเราตักเสิร์ฟกันเลยดีกว่าครับ นี่เลยครับผมผัดพริกแกงหมูสามชั้นใส่ผักบุ้งของเรานะครับเมนูง่ายๆกับ O jO ชาแนล นะครับผมเนี่ยน่าทานไหมครับเมนูบ้านๆ แถมทำง่ายๆสะดวกสบายวิธีการทำก็ไม่ยุ่งยากเลยครับมานั่ง รับชม O jO ทำนะครับผมมาฟังผมพูดไปเรื่อยเปื่อยนะทุกคนก็จะได้กับข้าวหนึ่งมื้อใหญ่นะครับผมนั่นก็คือเมนูผัดพริกแกงหมูสามชั้นใส่ผักบุ้งของเรานี่เอง ดูครับน่าทานแค่ไหนทุกคน สีสันน่ารับประทานมากเลยครับผมทำง่ายๆ รสชาติบ้านๆนะครับผม สามารถทำตามผมได้เลยนะครับทุกคน วิธีการทำก็ไม่ยุ่งยากและก็สะดวกสบายที่สำคัญทานได้ทุกเพศทุกวัยถูกปากทุกคนแน่นอนครับผม ขั้นตอนและวิธีการทำการปรุงก็ไม่มีอะไรยุ่งยากครับแบบบ้านๆครับเราชอบแบบไหนสไตล์ไหน แบบไหนที่เราถูกปากเราก็ทานแบบนั้นเลยนะครับผมง่ายสบายสบายแถมอร่อยถูกใจด้วยนะครับผม นี่ครับน่าทานไหมครับผม ทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆอร่อยอย่าบอกใครครับผมเรียกว่าจานเดียวไม่พอครับอย่างน้อยต้องมีสองจานแน่นอนครับผม นี่ครับผมเดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะทุกคน เรามาลอง จับเน้นๆทุกคน มาชิมรสชาติว่าทานเปล่าๆอร่อยจริงหรือเปล่านะครับผมอยากจะว่า O jO หลอกนะ นี่นะครับ ลองมาทานกับอย่างเดียวดูนะว่ารสชาติ ทานเล่นหรือทานจริงทานเป็นอาหารกับแกล้มอะไรก็ได้นะทุกคน อย่างนี้เลยครับผมอร่อยมากคนทานคู่กับข้าวก็อร่อยทานเปล่าๆก็อร่อยนะครับผมเรียกว่ารสชาติอยู่ระดับกลางๆไม่ จัดเกินไปไม่เค็มเกินไป ทานได้ทุกเพศทุกวัยแน่นอนครับ ลองทำทานดูนะครับผมแล้วจะติดใจครับผมกับเมนูผัดพริกแกงหมูสามชั้นใส่ผักบุ้งนะครับผมอร่อยแน่นอนครับผม จริงๆอร่อยนะครับผม ครับผมจบไปแล้วนะครับหวังว่าคนคงชอบนะกับเมนู ผัดพริกแกงหมูสามชั้นใส่ผักบุ้งนะครับผมเมนูง่ายๆบ้านๆแต่รสชาติอร่อยถูกใจทุกเพศทุกวัยนะครับผมที่สำคัญนะครับผมถ้าชอบคลิปของผมนะครับอย่าลืมนี่เลยครับผม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ O jO ชาแนล จะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย ลองทำดูนะครับอร่อยมากไปก่อนนะครับบ๊ายบาย